ธรรมบรรยายชุดจิตภาวนาตามแนวมหาสติปัฏฐานสูตร ครั้งที่ 16 จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน 4 ชั้น โดยสมเด็จพระญาณสังวรเจริญสุวัฑฒโน ทรงแสดงณตึกสวธรรมนิเวศวัดบวรนิเวศวิหาร ทรงแสดงเมื่อวันที่ 24 กันยายน 2532
บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรม ในการปฏิบัติ อบรมจิต ในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกๆท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจสำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญา ในธรรม ได้แสดง สติปัฏฐานทั้งสี่ ตั้งสติพิจารณากายเวทนาจิตธรรม ตามพระพุทธภาษิต ที่ได้ตรัสยก อานาปานสติ สติกำหนดลมหายใจเข้าออก นับตั้งแต่ ชั้นกาย ขึ้นไปโดยลำดับติดต่อเนื่องกัน เป็นชั้น กายานุปัสสนา สี่ชั้น สืบต่อ เวทนานุปัสสนาสี่ชั้น วันนี้ จะต่อ ชั้นจิตตานุปัสสนา แต่จะแสดงอนุสนธิคือความสืบเนื่อง จากชั้นเวทนา ว่า ในชั้นสี่ของเวทนานุปัสสนานั้น ตรัสสอนให้ ศึกษา สำเนียกกำหนด ว่าเราจะระงับ กายสังขาร เราจะระงับ จิตสังขาร เครื่องปรุงจิต หายใจเข้าหายใจออก ซึ่งมีอธิบายว่า จิตสังขารนั้น ได้แก่สัญญาเวทนา ชื่อว่าจิตสังขาร เพราะเป็นเครื่องปรุงจิต ให้ยินดีก็ได้ ให้ยินร้าย ก็ได้ ให้ หลง สยบติดอยู่ก็ได้ เพราะฉะนั้น ในข้อเวทนาเอง ซึ่ง เมื่อปฏิบัติสืบเนื่องขึ้นมาจากชั้นกาย ก็ย่อมจะได้ ปีติได้สุข ซึ่งเป็นสุขเวทนา ปกติย่อมจะปรุงใจให้ยินดี คือให้มีราคะติดอยู่ ในสุข จึงได้ตรัสสอนในขั้นเวทนา ว่าให้ ศึกษาทำความรู้จัก สุขเวทนาที่ได้นั้น ว่าเป็นจิตสังขารเครื่องปรุงจิตให้ติด เป็นการปฏิบัติในขั้น 3ของเวทนานุปัสสนา และในขั้น 4ก็ให้ศึกษาสำเนียกกำหนดว่าจัก สงบระงับ จิตสังขาร คือระงับสัญญาเวทนา ไม่ให้ ปรุงจิต ให้ติด นับเป็นขั้นที่ 4ของเวทนานุปัสสนา และเมื่อได้ขั้น ที่สุด คือขั้นที่ 4ของเวทนานุปัสสนาดังนี้แล้ว ก็ให้ปฏิบัติสืบต่อขึ้นมา ในขั้น จิตตานุปัสสนา อันเป็นสติปัฏฐาน ข้อที่ 3คือให้ ศึกษา สำเนียกกำหนด ว่าเราจัก รู้ ทั่วจิต หายใจเข้า เราจักรู้ทั่วจิต หายใจออก อันนับเป็น จิตตานุปัสสนา ขั้นที่ 1และก็พึงทราบว่า จิต ที่ตรัสสอน ให้ทำความรู้ทั่วนี้ เป็นจิตที่ ไม่มีจิตสังขารคือเครื่องปรุงจิตแล้ว จึงเป็นจิตที่ สงบระงับ จาก ราคะคือความติดใจยินดี ในสุข หรือจากปฏิฆะ คือความกระทบกระทั่งไม่ยินดีในทุกข์ ที่เรียกกันง่ายๆว่าความยินดีความยินร้าย เป็นจิตที่สงบจากความยินดีจากความยินร้าย จะกล่าวว่า เป็นจิตที่ตั้งอยู่ในอุเบกขาก็ได้ คือเป็นกลาง ไม่ยินดีติดอยู่ใน สุขเวทนา ไม่ยินร้าย ในทุกขเวทนาที่ตรงกันข้าม แต่ว่า ในที่นี้น่าจะ ในสุขเวทนา คือในขั้นจิตตานุปัสสนานี้ดังที่ได้กล่าวมาแล้ว เพราะย่อมได้ปีติได้สุขดังกล่าว จึงเป็นติดจิตที่สงบจาก ทุกขเวทนามาในขั้นนั้นแล้ว ปรากฏปีติสุข แต่ว่า เมื่อระงับ จิตสังขาร คือไม่ให้ ปีติสุขนี้ มาปรุงจิตให้ยินดีติดอยู่ได้แล้ว ก็เป็นจิตที่เป็นกลางๆไม่ปรากฏ ราคะคือความติดอยู่ในสุข ก็ให้ทำความกำหนดรู้จักจิตดังนี้ พร้อมกับ ทำความกำหนดรู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออก ว่า จิตเป็นดังนี้ให้ใจเข้า จิตเป็นดังนี้ให้ใจออก อันนับว่า เป็นจิตตานุปัสสนา ขั้นที่หนึ่ง เมื่อ กำหนดให้รู้จักจิต ที่ ไม่มี สุขปรุงจิต ให้ยินดีติดอยู่ดังนี้ ให้ใจเข้าให้ใจออก แล้ว ก็ตรัสสอนให้ปฏิบัติต่อ เป็นขั้นที่สองต่อไป คือให้ ศึกษา สำเนียกกำหนดว่า เราจะ ทำจิต ให้บันเทิงยิ่งขึ้น หายใจเข้า เราจะทำจิตให้บันเทิงยิ่งขึ้นหายใจออก คือ แม้ จะไม่ให้ สุขเวทนามาปรุงจิตให้ติดในสุข แต่ก็ต้องการที่จะทำจิตให้บันเทิง อาการจิตที่บันเทิงนี้ ก็ตรงกันข้ามกับจิตที่ ห่อเหี่ยว เศร้า ระทม หรือ แห้งใจ ต้องไม่ให้จิต แห้งเศร้า แต่ให้จิตบันเทิง ก็นับว่าเป็นอาการของความสุขอย่างหนึ่งเหมือนกัน ความบันเทิง ดังนี้ เป็นความต้องการของการปฏิบัติทำสมาธิ ถ้าหากว่า จิตมีความบันเทิงในสมาธิ ก็ย่อมจะทำให้ปฏิบัติในสมาธิได้ ถ้าจิตไม่บันเทิงในสมาธิ ก็ยากที่จะทำสมาธิได้หรือทำไม่ได้ จึงต้องรักษาจิตไว้ให้บันเทิงอยู่เสมอในสมาธิ และ การ ที่ไม่ให้สุขเวทนาปรุงจิตให้ติด อยู่ในสุขนั้น อาจจะทำให้เกิดความ แห้งแล้งขึ้นในจิตได้ ทำให้จิตหมดความบันเทิงได้ ต้องไม่ให้เป็นอย่างนั้น คือต้องให้จิตมีความบันเทิง แต่ไม่ยอมให้ ความบันเทิงซึ่งเป็น ความสุขอย่างหนึ่งของจิต มาทำจิตให้ติด อยู่ในสุขบันเทิง เพียงแต่อาศัย ความบันเทิง สำหรับให้เป็น ที่ตั้งของสมาธิ จึงต้องมีการศึกษาสำเนียกกำหนดปฏิบัติ ทำจิตให้บันเทิง ยิ่งขึ้น พร้อมกำหนดรู้ ว่าให้ใจเข้าว่าให้ใจออก พร้อมกับทั้ง ว่าจิตบันเทิง ยิ่งขึ้น ซึ่งคำว่ายิ่งขึ้นในที่นี้ มีความหมายว่า ต่อเนื่องกันไปก็ได้ คือต่อไปข้างหน้าคือยิ่งยิ่งขึ้นคือหมายความว่าสืบต่อไป ไม่ขาดหายก็ได้ หมายความมากขึ้นก็ได้ จะนับว่า เป็นจิตตานุปัสสนา ขั้นที่สอง และเมื่อ ปฏิบัติได้ขั้นที่สองดังนี้แล้ว ก็ตรัสสอนให้ปฏิบัติในขั้นที่สามต่อไปว่า ศึกษา สำเนียกกำหนดว่า เราจะตั้งจิตให้เป็นสมาธิ ให้ใจเข้า เราจะ ตั้งจิตให้เป็นสมาธิให้ใจออก คือให้ ปฏิบัติ รักษาสมาธิจิต สืบต่อไป ยิ่งขึ้นไป ทำไมเช่นนั้น จิตก็จะออกจากสมาธิ อานาปานสติ ที่ปฏิบัติ ก็จะสะดุด หยุดลง จึงต้อง ปฏิบัติรักษาสมาธิจิต ที่มีลมหายใจเข้าลมหายใจออกเป็นอารมณ์ สืบต่อไป ซึ่งผู้ปฏิบัติ จะต้องศึกษา คือจะต้องปฏิบัติให้เป็นดังนี้ ตั้งใจให้เป็นอย่างนี้ คือให้จิตเป็นสมาธิ ให้ใจเข้าให้จิตเป็นสมาธิให้ใจออก ให้จิต กำหนดลมหายใจเข้าลมหายใจออกนี่แหละเป็นที่ตั้งของสมาธิ และให้ตัวสมาธินี้ตั้งอยู่ในลมหายใจเข้าลมหายใจออก เท่านั้น เมื่อเป็นดังนี้ สมาธิจิต พร้อมทั้ง อานาปานสติ ก็รวมกันดำเนินไปด้วยกัน ไม่สะดุดหยุดลง คือมุ่งให้ สมาธิจิตนี้ บังเกิดขึ้นสืบต่อ พร้อมกับอานาปานสติ ไปด้วยกัน ควบคู่กันไป เพราะสมาธินั่นก็สมาธิอยู่ในลมหายใจเข้าออก นั่นประกอบด้วยสติ ที่กำหนด และจิตก็ตั้งมั่น ไม่วอกแวก สั่นคลอน เมื่อปฏิบัติได้ถึงขั้นนี้ก็ชื่อว่า เป็นการปฏิบัติในจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน ขั้นที่สาม เมื่อ ได้ขั้นที่สามดังนี้ ก็ตรัสสอน ให้ปฏิบัติในขั้นที่สี่ต่อไป คือให้ ศึกษา สำเนียกกำหนดว่า เราจักเปลื้องจิตหายใจเข้า เราจักเปลื้องจิตหายใจออก คือต้องมีสติ ระมัดระวัง สมาธิจิตพร้อมทั้งอานาปานสติที่ได้มาโดยลำดับ ให้ดำรงอยู่สืบต่อไปด้วย เพราะว่า จิตนี้ เป็นธรรมชาติที่ดิ้นรน กวัดแกว่งกระสับกระส่าย รักษายากห้ามยาก จึงอาจจะ เผลอ จึงบังเกิดเป็นกิเลส โผล่เข้ามา ได้ เพราะฉะนั้น จึงได้มีอธิบาย ว่าจะต้องคอยระมัดระวัง เคยเปลื้องจิตจากอะไรบ้าง ที่ท่านสอนเอาไว้ ก็ยกเอาบรรดากิเลสทั้งหลาย หลายข้อ ขึ้นมา คือให้คอยเปลื้องจิต จากราคะ ความติดใจยินดี จากโทสะ ความกระทบกระทั่ง ขัดเคือง ไม่พอใจ จากโมหะความหลง ไม่รู้จริง อันเป็นเหตุให้ถือเอาผิด จากมานะ ความสำคัญตน เช่นความสำคัญตนว่า เราได้แล้วถึงแล้วเป็นต้น จากทิฏฐิคือความเห็น ที่ผิดไม่ถูกต้องต่างๆจากวิจิกิจฉาความเคลือบแคลงสงสัย จาก ถีนมิทธะ ความง่วงงุนเคลิบเคลิ้ม จากอุทธัจจะความฟุ้งซ่าน จากอหิริคือความไม่ละอายใจ ต่อความชั่ว จากอโนตตปะคือความไม่เกรงกลัวต่อความชั่ว เพราะอาจจะมีกิเลสเหล่านี้ข้อใดข้อหนึ่ง โผล่ขึ้นมา เพราะความเผลอสติ หรือความที่ สมาธิหลุด อันเนื่องมาจากเผลอสติ เผลอสติเมื่อใด สมาธิก็หลุดเมื่อนั้น และเมื่อสมาธิ หลุดเมื่อใดฟุ้งเมื่อใด สติก็ย่อมเสียเมื่อนั้นเหมือนกัน ซึ่งอาจมีได้ เพราะจิตนี้ ดิ้นรนกวัดแกว่งไปได้เร็วมาก จึงอาจจะ มีกิเลสเหล่านี้โผล่ขึ้นมาในจิต เป็นครั้งคราว ฉะนั้น ก็ต้องรีบมีสติรู้โดยเร็วและเปลื้องจิตออกเสีย จากข้อใดข้อหนึ่ง ทุกข้อเช่นที่กล่าวมาหรือแม้ข้ออื่นที่ไม่ได้กล่าวมา เพราะกิเลสนั้นมีลักษณะมากมาย ดังที่แสดงไว้ ในหมวดอุปกิเลส 16 และที่แสดงไว้ถึง 17 ข้อก็มี ไม่ว่าข้อใดจะโผล่ขึ้นมาก็ต้องเปลื้องจิตออกไปเสีย เดี๋ยวเปลื้องกิเลสออกไปเสียจากจิต ไม่ให้ ตั้งอยู่ในจิตได้ เพราะถ้า กิเลสข้อใดข้อหนึ่งตั้งอยู่ในจิตได้ ก็เสียอานาปานสติเสียสมาธิใน ลมหายใจเข้าออก เพราะสติ กับสมาธินั้น จะอยู่กับกิเลสไม่ได้ กิเลสก็อยู่กับสติสมาธิไม่ได้ ต้องรีบตั้งสติตั้งสมาธิขึ้นมา กิเลสก็จะสงบระงับลงไปก็จะถูกเปลื้องออกไป เพราะทั้งสองอย่างนี้จะไม่ตั้งขึ้นมาพร้อมกัน เมื่อกิเลสตั้งขึ้นได้สมาธิกับสติก็หาย และเมื่อ กิเลสหาย สติกับสมาธินี้ก็ตั้งขึ้นมาได้ จึงต้องมีสติที่จะคอยเปลื้องจิตออก จากกิเลสทั้งปวง อยู่ตลอดเวลา ให้จิตปลอดกิเลส และเมื่อจิตปลอดกิเลสแล้ว อานาปานสติสมาธิก็กลับมา ตั้งอยู่ เต็มจิต ให้อานาปานสติสมาธิตั้งอยู่เต็มจิต จึงจะชื่อว่าเปลื้องจิตได้ เมื่อปฏิบัติได้ในขั้นนี้ ก็ชื่อว่า ปฏิบัติได้ ใน ขั้นจิตตานุปัสสนา ครบทั้งสี่ รวมความว่า ในขั้นจิตตานุปัสสนานี้ ก็มีสี่ชั้น หรือสี่ขั้น ตรัสสอนให้ศึกษา สำเนียกกำหนด ว่าเราจะรู้ทั่วถึงจิต หายใจเข้าหายใจออก ศึกษา สำเนียกกำหนดว่า เราจะ ทำจิตให้บันเทิงยิ่งขึ้นหายใจเข้าหายใจออก ศึกษา สำเนียกกำหนดว่า เราจะ ทำจิตให้ตั้งมั่นเป็นสมาธิหายใจเข้าหายใจออก ศึกษา สำเนียกกำหนดว่า เรา จะ ศึกษา คือสำเนียกกำหนดว่า เราจะเปลื้องจิต หายใจเข้าหายใจออก และเมื่อถึงขั้นนี้ จิตนี้ก็ มีอานาปานสติสมาธิตั้งอยู่เต็มจิต พระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสว่า พระองค์ไม่ตรัส จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน แก่ผู้ที่มีสติหลงลืม กับความก็คือว่า ตรัส ว่า บุคคลผู้มีสติไม่หลงลืม ย่อมได้จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน ก็คือว่า มีอานาปานสติสมาธิ ตั้งอยู่เต็มจิตนั่นเอง เพราะว่า เรื่องจิต จากกิเลสทั้งหลายได้ อานาปานสติสมาธิจึงตั้งอยู่เต็มจิต เป็นอันได้ จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน สี่ขั้นหรือสี่ชั้น ต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสูตรและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป